หัวไว้แล้วตะกี้นะคะ กาแฟนะคะ กาแฟดูแลสุขภาพ Kcm ตัวนี้นะคะ สกัดจากสมุนไพรนะคะ สิบเอ็ด ชนิดนะคะ ก็คือมีสมุนไพร สิบเอ็ด ชนิดนะคะ อยู่ในกาแฟตัวนี้นะคะ หนึ่งถุงนะคะ หนึ่งถุงหนึ่งห่อใหญ่ มี ยี่สิบ ซองห่อเล็ก ให้พลังงานแคลอรี่แค่ หกสิบ แคลอรี่เท่านั้นเอง คนที่อยากจะดูแลเรื่องการกระชับสัดส่วนนะคะ ดูแลหุ่น ดูแลเรื่องน้ำหนักนะคะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ จะกินนะคะ ชงดื่มก่อนที่เราจะกินอาหารนะคะ กินข้าวมื้อหลักครึ่งชั่วโมง จะทำให้ท่านอิ่มทนอิ่มนาน ไม่กินจุกกินจิกนะคะอ่ะ พันกาแฟนะคะ ก็บริษัทก็ใช้กาแฟนะคะ พันอาราบิก้าหนึ่งถุงนะคะราคาสมาชิกเปิดแพ็กเกจ สี่ร้อยยี่สิบ บาท แต่ราคาข้างถุงนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท พี่น้องขานะคะ มี ยี่สิบ ซองนะคะ คุ้มค่าเหลือเกินนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะจุดเด่นของเราจะเป็นตัวเถาวัลย์เปรียง หรือว่าบางท่านจะบอกว่าเป็นกาแฟแก้ปวดแก้เมื่อยก็ได้นะคะคนที่ทำงานกลางแจ้งไม่ว่าจะแบกหามหรืออะไรก็แล้วแต่ก้มๆเงยๆนะคะ อาจจะปวดเมื่อยเส้นตึงเส้นยึดนะคะ ด้วยเถาวัลย์เปรียงที่อยู่ในกาแฟของเราท่านดื่มกาแฟตัวนี้ไปนะคะ ใช้ระยะเวลาสักหน่อยก็บอกแล้วนะคะว่าให้สมุนไพรของเรานะคะ เข้าไปแก้ไขเนี่ยไม่ใช่กินซองเดียวนะคะ ไม่เห็นจะหายเลยนะกุ๊กไก่อย่าเพิ่งโวยวายนะคะ อย่าเพิ่งโวยวายกินไปก่อนเรื่อยๆนะคะให้ร่างกายของท่านได้ปรับนะคะ ได้ปรับให้สมุนไพรของเราไปปรับสภาพสมดุลให้ร่างกายท่านก่อนนะคะ ตรงไหนมีปัญหารู้สมุนไพรของเรานะคะ เขาฉลาดมากเลยพี่น้องค่ะก็จะวิ่งไปแก้ปัญหาตรงนั้นในท่านก่อนสินค้าของเรานะคะมีปากทุกตัวพูดเองได้เลยนะคะ ใช้แล้วเนี่ยเขาจะมีก็เรียกว่าเขาจะแสดงผลให้ท่านได้รู้ตัวแน่นอนนะคะ รู้ตัวแน่นอนเลย แต่ให้เวลาเขาหน่อยในการตอบสนองของแต่ละคนนะคะ กินแล้วก็นอนหลับขับถ่ายคล่องพี่น้องขานะคะอ่ะเนื้อกาแฟนะคะ กาแฟใช้กาแฟวานาราบิก้า ใช้สารซูคราโรสให้ความหวาน แล้วก็ครีมเทียมกาแฟตัวนี้เป็นกาแฟ three in one พร้อมดื่มพร้อมชงได้ทุกที่ชงได้ทั้งน้ำเย็นและน้ำร้อนนะคะพี่น้องค่ะแต่ข้าวไก่ไม่แนะนำให้ชงน้ำน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าคนรักสุขภาพเขาจะหลีกเลี่ยงน้ำเย็นนะคะ พี่น้องค่ะน้ำเย็นก็จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ กว่าจะปรับน้ำเย็นให้เป็นอุ่นเนี่ยมันก็ใช้ก็เรียกว่าธาตุของเราเสียธาตุจะเปล่าๆพี่น้องค่ะชงกับน้ำร้อนดีกว่านะคะอ่ะครีมเทียมเราก็ใช้ครีมถั่วเหลืองแล้วยังมีสารสกัดจากถั่วขาวนะคะ มีเถาวัลย์เปรียงนะคะอ่ามีซูคราโรสใช้แทนความหวานใช้ สารสกัดจากถั่วถั่วเหลืองนะคะ เป็นครีมเทียมแล้วก็ยังมีสารสกัดจากถั่วขาวนะคะ มีสารสกัดจาก ตัวเห็ดหลินจือแดงเห็ดหลินจือแดงถั่งเช่านะคะสารสกัดจากใบแปะกล้วยสารสกัดจากใบจากโกจิเบอร์รี่สารสกัดลูทีนนะคะจากดอกดาวเรืองตัวนี้จะช่วยเรื่องสายตานะคะแล้วก็แปะกล้วยก็จะช่วยเรื่องบำรุงสมองนะคะอาจจะไม่หลงหลงลืมลืมนะคะอาถอดแว่นไว้แล้วไม่รู้แว่นไว้ไหนพี่น้องขาหากันทั่วบ้านนะคะหาไม่เจออ้อไปดูกระจกนะคะอยู่บนหัวนี่เองนะคะอ่ะกินกาแฟตัวนี้แล้วนะคะอ่ะให้เวลาหน่อยนะคะเวลาหน่อยสักพักหนึ่งนะคะอาการหลงหลงลืมลืมแบบนั้นนะคะก็ค่อยจะค่อยๆดีขึ้นแล้วแปะกล้วยก็จะช่วยในการ ป้องกันโรคซึมเศร้าได้ด้วยป้องกันนะคะพี่น้องคะไม่ได้รักษาเราคือป้องกันนะคะสมุนไพรของเราป้องกันพี่น้องคะอย่าให้เกิดก่อนเลยนะคะโรคซึมเศร้านะคะหรือว่าโรคหลงหลงลืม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 นะคะตัวเองก็จำไม่ได้ก็แย่แล้วพี่น้องค่ะอ่ะนะคะสารสกัดจากแอลคาร์นิทีนเบต้าแคโรทีนพี่น้องค่ะล้วนแล้วแต่เป็นนะคะสารสกัดที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายเราทั้งนั้นเลยนะคะมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายเราทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอ่าเผาผลาญนะคะหรือว่าทำให้เลือดเราสะอาดคนที่เป็นเบาหวานความดันก็กินได้นะคะเพราะว่าตัวนี้สารซูคราโรสสารซูคราโรสให้ความหวานตรงนี้จะไม่มีผลนะคะส่งผลกระทบกับคนที่เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานที่มีน้ำตาลในเลือดสูงอยู่แล้วไม่เกี่ยวกันไม่กระทบกันท่านเป็นเบาหวานท่านก็นะคะใช้ตัวนี้ดูแลสุขภาพได้เลยนะคะอากาแฟตัวนี้นะคะกาแฟอาไก่ก็จะใช้กาแฟ Kcm นะคะผสมกับกาแฟดูรานะคะในการดื่มทุกๆวันพี่น้องค่ะอาไก่ก็ใช้กาแฟ Kcm หนึ่งซองนะคะหนึ่งซองเล็กแบบนี้นะคะต่อครั้งแล้วก็กาแฟเอนดูราก็จะชงได้ สามถึงสี่ ครั้งนะคะผสมกันไปนะคะก็ดูแลสุขภาพร่างกายของเราในทุกๆวันนะคะดูแลในทุกๆวันเลย สินค้าตัวนี้ก็ใช้ขายดีมากเลยนะคะก็เราก็ชงกินกันทุกวันเลยดูแลสุขภาพตั้งแต่หัวจรดเท้าอากูไก่ก็ให้กาแฟตัวนี้นะคะดูแลตัวเองมานะคะปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วนะคะก็ดูแลเราได้จริงๆนะคะตอนนี้กูไก่ก็ห้าสิบสี่แล้วอ่ะความสัมพันธ์ระหว่างสมองกับปากเรานะคะมันสั่งแล้วก็มันรับกันได้อย่างรวดเร็วพี่น้องค่ะไม่เออเอออาอาไม่ติดนู่นนี่นั่นพี่น้องค่ะนะคะแรกๆก็ยังไม่ได้พูดปื๊ดพูดปื๊ดอย่างนี้นะคะก็มีติดติดขัดขัดบ้างแต่เราก็ดูแลนะคะใช้ตัวนี้ดูแลไว้วางใจนะคะแล้วกินเท่าไหร่ก็ไม่เป็นอันตรายนะคะไม่สะสมเพราะว่าอยู่ในอัตราส่วนที่พอเหมาะพอดีเพราะว่าบิ๊กบอสของเราท่านได้นะคะอ่ะท่านได้ผลิตได้คิดได้ค้นมาอยู่ในอัตราส่วนที่พอเหมาะพอดีอยู่แล้วพี่น้องค่ะไว้ใจได้เลยนะคะอ่ะอยากจะใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพขอให้ไว้ใจบริษัทโค้งชีมูลได้เลย